ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ผมก็มีกิจกรรมพิเศษนะครับมาแจ้งให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับในส่วนของช่องงานฟรี ชาแนลนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมในส่วนของอั่งเปานะครับผมเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับสำหรับใครที่อยากจะรับเงิน Truemoney Wallet จากอั่งเปาฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในส่วนของการรับอั่งเปาฟรีนะครับผมตรงนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของกิจกรรมพิเศษให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมพิเศษอั่งเปานะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาพิเศษนะครับมีทั้งหมด8ซองนะครับซองละ15บาทนะครับผมต่อซองนะครับผมมีแค่8ซองเท่านั้นนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมต่อไปนะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปาแบบธรรมดานะครับมีทั้งหมด100ซองนะครับซึ่ง100ซองเนี่ยจะเป็นการสุ่มเงินนะครับตั้งแต่1บาทถึง150บาทเลยนะครับสำหรับใครที่มารับทันก็จะได้รับเงินไปส่วนคนที่รับไม่ทันนะครับก็จะได้รับในส่วนของคะแนนไปแทนนะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปาธรรมดาอยู่ที่500คะแนนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอั่งเปาพิเศษนะครับถ้าจำนวนเงินหมดแล้วเนี่ยจะได้รับในส่วนของคะแนนแทนนะครับอยู่ที่500คะแนนเลยนะครับก็ถ้าเราอยากรับในส่วนของโค้ดอั่งเปาฟรีเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำก่อนครับว่าต้องทำแบบไหนในส่วนของการรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับผมโอเคนะครับขั้นตอนที่1นะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android นะครับก็เข้ามาที่ App Store ของเรานะครับจากนั้นนะครับผมให้เราทำการค้นหาคำว่า Tap Coin นะครับหรือว่าแอป Tap Coin นั่นเองนะครับ TAB นะครับ COIN นะครับผมแล้วก็กดค้นหาเลยในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีในส่วนของแอป Tap Coin นะครับก็ทำการติดตั้งนะครับให้เรียบร้อยนะครับผมนี่เลยนะครับในส่วนของแอป Tap Coin นะครับหรือจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับแอปนี้เป็นแอปดาวน์โหลดฟรีติดตั้งฟรีดาวน์โหลดได้เพียงแค่ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือ iOS หรือว่า iPhone ตัวนี้ต้องเสียใจด้วยนะครับผมเพราะว่าแอปนี้มันเล่นได้แค่ Android นะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอป Tap Coin นะครับก็เมื่อเราเปิดแอปขึ้นมานะครับเขาจะให้เราเลือกช่องทางการสมัครนะจะเป็น Google โดยการใช้อีเมลหรือว่าเป็น Facebook ก็ได้นะครับเราก็สามารถเลือกช่องทางที่เราสะดวกในการสมัครได้เลยนะครับหรือใครดูคลิปนี้ไม่เข้าใจดูขั้นตอนวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับจากนั้นนะครับผมก็กดถัดไปตามขั้นตอนที่เขาแนะนำเราเลยนะครับผมโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของหน้าแอปนะครับผมในส่วนของแอปนี้เป็นแอปดาวน์โหลดเกมหรือว่าเล่นเกมฟรีต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษเข้ามาก็คือการรับโค้ดอั่งเปานะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนการติดตั้งการสมัครการใช้งานและก็วิธีการกรอกโค้ดอั่งเปานะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะในส่วนของแอปนี้เมนูต่างๆเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับทำเงินได้ง่ายและก็สะดวกแน่นอนในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการกรอกโค้ดอั่งเปากันเลยนะครับว่าต้องกรอกตรงไหนอย่างไรเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรนะครับเรามาดูที่ด้านบนนะครับในส่วนของเมนูต่างๆนะครับมีอะไรบ้างมีวงล้อแห่งโชคนะครับเล่นเกมหารายได้นะครับแล้วก็โค้ดอั่งเปาเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับเราก็กดไปที่เมนูโค้ดอั่งเปานะครับกดเข้าไปนะสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับตรงนี้เนี่ยผมจะลงให้ในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปในการใส่โค้ดอั่งเปาเนาะก็รอติดตามกันได้นะครับผมจะลงประมาณช่วงเช้าแล้วกันนะครับช่วงเช้าเวลา8โมงนะ8โมงนะครับผมจะลงคลิปอัปเดตให้นะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปาเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รับโค้ดอั่งเปาเนาะมีเพียงประกาศออกมานะครับว่าจะมีกิจกรรมพิเศษให้นะครับผมก็เลยมาแจ้งข่าวก่อนสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยผมจะลงให้ในคลิปพรุ่งนี้นะครับคลิปพรุ่งนี้เวลา8โมงตรงตอนเช้านะครับเป็นในส่วนของโค้ดอั่งเปาพิเศษนะครับ8ซองซองละ15บาทนะครับและก็เวลาเที่ยงนะครับผมเที่ยงตรงนะครับผมจะลงแบบโค้ดธรรมดาให้นะครับผม100ซองอยู่ที่1บาทถึง150บาทในการสุ่มเงินรางวัลนะครับใครที่อยากจะรับโค้ดอั่งเปาฟรีก็กดไลค์กดติดตามไว้นะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในส่วนโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับย้อนกลับมาเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินช่องทางอื่นนะครับถ้าเราไม่ได้รับโค้ดอั่งเปาแล้วเนี่ยเราจะสร้างรายได้ได้อย่างไรจากแอป Tap Coin นะครับซึ่งแอป Tap Coin เนี่ยผมก็ได้ลงอัปเดตไปล่าสุดเนาะในส่วนของการถอนเงิน 1,000 บาทนะครับจากแอป Tap Coin นั่นเองนะครับสำหรับการทำเงินของแอปนี้ทำฟรีนะไม่มีการเสียเงินนะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับผมหน้าแรกเนี่ยก็จะมีวงล้อแห่งโชคเนาะเป็นการหมุนวงล้อเพื่อที่จะเก็บในส่วนของคะแนนฟรีนะครับเราสามารถเข้ามาหมุนวงล้อเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนได้นะตรงนี้หมุนได้ทั้งหมด10 ครั้งนะครับแล้วก็จะมีการเล่นเกมนะครับในส่วนของการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยมันเล่นได้ตรงเมนูที่2ด้วยนะครับเมนูแรกแล้วก็เมนูที่2นะครับหารายได้นะครับผมตรงนี้จะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอตรงนี้ยังไม่มีในส่วนของวิดีโอเข้ามาให้เราดูนะครับต่อไปเมนูสุดท้ายนะครับก็คือการเชิญเพื่อนด้านบนตรงนี้นะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกันในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเพื่อนๆเองนะครับว่าคุณเนี่ยจะทำในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือเปล่าการเชิญเพื่อนเป็นช่องทางที่ทำได้ทำเงินได้เร็วทำเงินได้เยอะที่สุดนะครับก็ลองทำดูเนาะการเชิญเพื่อนเชิญได้ทุกช่องทางเลยจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางเลยนะเพื่อนๆก็ลองไปเชิญเพื่อนดูได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรารู้จักหรือว่าญาติพี่น้องของเรานะครับคุณสามารถแนะนำใครก็ได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยนะต่อไปนะครับเป็นภารกิจทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจหลักๆของแอป Tap Coin เลยนะครับในการหาคะแนนหรือว่าหารายได้จากแอปนี้นะครับก็คือเขาจะให้เราติดตั้งเกมหรือว่าแอปต่างๆลงในเครื่องของเราแล้วเราก็เข้าไปเล่นแอปที่เราติดตั้งนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับผมยกตัวอย่างเป็นเกมนี้แล้วกันเนาะกดเข้าไปคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 97,502 คะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยเหลือเวลาอีก 35 วันเนาะในการดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจนะครับจะมีรายละเอียดภารกิจเนาะเราก็เข้ามาดูได้ว่าเขาเนี่ยให้เราทำอะไรนะครับภารกิจนี้ก็คือเล่นให้ถึงเลเวล5นะครับ60 100 200 300 แล้วก็400นะครับเปิดแอปวันแรกเนี่ย10 นาทีวันที่2นะครับผมก็10 นาทีวันที่3ก็10 นาทีในการเล่นนะครับควรที่จะทำภารกิจให้เสร็จนะครับถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนไปสะสมนั่นเองเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นะครับผมนี่ครับเพื่อนๆก็สามารถติดตั้งแอปต่างๆที่ขึ้นตรงหน้านี้ได้นะครับเพื่อที่จะเก็บในส่วนของคะแนนไปแลกเงินนะครับเกมตรงนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมเหมือนกับเมนูด้านบนเลยนะครับตรงนี้ก็กดเชิญทันทีนะครับแล้วก็นำไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของเมนูที่4นะครับก็คือเมนูกิจกรรมนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการเช็คอินรายวันเมื่อเราเข้าใช้งานแอปนะครับก็ควรที่จะกดเช็คอินนะครับเพื่อที่จะเก็บคะแนนในแต่ละวันด้วยนั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของภารกิจรายวันนะครับภารกิจรายวันเนี่ยเราก็สามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเมนูฉันนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับกดไปที่การถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็จะเป็นช่องทางการถอนผ่านบัญชี True Money Wallet นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มี True Money Wallet เนี่ยก็ไปหาสมัครกันได้นะโบนัส1บาทนะครับผมเมื่อเราสมัครเสร็จเราก็ทดลองถอนดูได้เนาะเพราะว่าไม่ต้องใช้คะแนนนะครับมันถอนเงินได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นเนาะสำหรับ1บาทนะครับต่อไปจำนวนเงิน50บาทตรงนี้นะครับถอนเงินได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นในการถอนเงินนะครับคุณจะต้องทำเงื่อนไขการถอนเงินให้สำเร็จก่อนก็คือเชิญเพื่อนสำเร็จ1คนนะครับคุณถึงจะถอนเงิน50บาทได้นั่นเองนะครับ100บาทนะครับผมถอนได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับเงื่อนไขการถอนเงินก็คือเชิญเพื่อนสำเร็จ1คนนะครับ200บาทนะครับผมตรงนี้ถอนได้เลยนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับผมมีคะแนนครบเราก็สามารถถอนได้เลยสำหรับ200บาทไม่มีขีดจำกัดการถอนต่อวันนะครับแล้วก็ถอนได้ซ้ำเลยนะครับผมไม่ได้จำกัดครั้งในการถอนเนาะมันถอนได้ซ้ำเลยนะครับแล้วก็500บาทนะครับผมไม่ต้องเชิญเพื่อนครับเมื่อมีคะแนนครบเราก็ทำการถอนเงินได้เลยนะ 1,000 บาทก็เหมือนกันนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบเราก็ถอนได้เลยไม่ต้องเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของประวัตินะครับการแลกเงินหรือว่าการถอนเงินจากแอป Tap Coin นั่นเองครั้งล่าสุดที่ผมทำการถอนเงินไปเมื่อวันที่4เดือน9 2022 เวลาก็ประมาณ 16:11 น.นะครับถอนไปจำนวนเงินอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับแอปนี้ก็ยังทำเงินได้เนาะเราสามารถทำเงินต่อได้นะสำหรับคนที่ยังเล่นอยู่นะครับสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับผมก็จะลงให้ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับยังไม่ได้รับโค้ดอั่งเปาเนาะคิดว่าน่าจะได้วันพรุ่งนี้นะครับเวลา 8 โมงเช้านะครับจะลงคลิปอั่งเปาโค้ดพิเศษนะครับ8ซองนะครับซองละ15 บาทให้ในตอนเช้านะครับแล้วก็โค้ดอั่งเปาแบบธรรมดานะครับผมจะลงให้ตอนเที่ยงตรงนะครับมี100ซองสุ่มเงินรางวัลอยู่ที่1ถึง 150 บาทนะครับจำนวนซองอั่งเปามีจำนวนจำกัดนะครับใครมาทันก็จะได้รับเงินไปส่วนคนที่กรอกไม่ทันเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของคะแนน500คะแนนไปสะสมแทนนั่นเองนะครับผมยังไงก็รอติดตามกันได้นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะจะได้ทันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ